อันนี้อกไก่นะจ๊ะ อกไก่ Ofen อกไก่ทอดไก่ย่างเนาะค่ะ กับผักเด้อจ้ะ ผักอยู่ข้างล่างนะคะ ก็มีถั่วแปบ มีปาปริกา มีบรอกโคลี อันนี้อาหารสำหรับแปดท่านนะคะ สำหรับแปดท่านจ้า แล้วก็มีอันนี้ Kartoffeln Kartoffeln Auflauf ก็คือมันฝรั่ง Käse นะคะ ใส่ Käse แล้วก็ใส่ใน Backofen นะคะ จ้า เพื่อนๆ จ้า สำหรับแปดท่านนะคะ น่ากินบ่จ้า โอ้ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆ คนที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆ เด้อจ้ะ ขอเป็นคลิปยาวจักคลิปเนาะค่ะ 3 นาทีนะคะ เพื่อนๆ จ้า ลงไปก็เหมือนเดิมแหละค่ะ แต่ว่าขอให้แต่ได้ลงแค่นั้นก็พอ เหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ลงเฉยๆ เลยจ้ะ ขอบคุณเด้อเพื่อนๆ ที่สนับสนุนกันจ้ะ ที่เข้ามาดูคลิปให้กัน ขอบคุณหลายๆ นะคะ ไม่มีอะไรมาก ก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรเนาะค่ะ เช้าก็มาทำงาน กว่าจะกลับถึงบ้านก็เย็นแล้ว เหนื่อยแล้ว ถึงบ้านก็เหนื่อยแล้วจ้ะ ก็มีแค่นี้แหละจ้า เพื่อนๆ จ้า อาหาร ไม่อาหารก็ลงคลิปตลกโปกฮาเดิ่งไฮเดิ่ง ลงก็ลงไปงั้นแหละจ้ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ หลายๆ เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ